ใครมากันแล้วนะครับผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันหน่อยนะครับ โอเค มา เรามาเข้า session หลักกันนะครับผมว่า IP กับ OC อันนี้เนี่ยมันมันเหมือนหรือว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมอ่าหลักๆแล้วเนี่ยก็ตัว IP นะฮะถ้าถ้าถ้าเกิดใครเคยได้ยินคำว่า IP ในวงการสิทธิบัตรนะครับผมอาจจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะฮะไปจดสิทธิบัตรไปกดไปไปจด IP นะครับผม IP เนี่ยมันย่อมาจาก Intellectual Property นะครับผมก็คือทรัพย์สินทางปัญญานะครับผมเอ่อเราสร้างอะไรมันขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะจดแจ้งนะครับผมบอกว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของไอเดียหรือผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นๆนะครับผมเราก็ต้องไปจดสิทธิบัตรนะครับผมเพื่อที่จะยืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นเป็นผู้ถือครองไอเดียหรือสินค้าประเภทนี้นะครับผมอันนั้นคือความหมายของตัว IP นะฮะแล้วตัว OC เนี่ย OC มันย่อมาจากคำว่า Original Character ตัวละครต้นแบบนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคำว่า OC เนี่ยมันก็จะถูกใช้ในวงการพวกแอนิเมชันพวกศิลปะนะครับผมที่มีการออกแบบตัวละครขึ้นมาเฉพาะเจาะจงนะครับผม IP กับ OC เนี่ยจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดในเชิงทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันคือความหมายมันคือเหมือนกันนะฮะในในเมื่อเราออกแบบนะฮะตัวละครขึ้นมาเนี่ยในเชิงทางด้านพวกเอ่อพวก art พวกศิลปะนะครับผมเมื่อศิลปินออกแบบศิลปะออกมาเนี่ยก็จะออกเอ่อก็จะเป็น OC ก่อนนะครับผมเป็นเป็น Original Character นะฮะก็คือว่าเป็นตัวละครเนี่ยที่ที่นักศิลปินเนี่ยออกแบบขึ้นมานะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยในเชิงกฎหมายเนี่ยตัวละครหรือว่างานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปวาดรูปถ่ายนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปจดลิขสิทธิ์นะฮะแต่แต่มันจะถูกครอบเอ่อการเป็นเจ้าของโดยอัตโนมัตินะครับก็ก็เมื่อเคสไม่นานมานี้นะฮะน่าจะปีที่แล้วประมาณกลางเดือนป่ะที่แบบไอตัวมิกกี้เมาส์อ่ะของดิสนีย์ที่เอ่อตัวต้นแบบอะปีของปีละปีหนึ่งพันเก้าร้อยกว่ามั้งที่มันเป็นตัวมิกกี้ขาวดำอ่ะหมดอายุคือในเชิงของของงานศิลป์นะมันมันจะมีอายุของมันอยู่ครับพออายุมันหมดแล้วเนี่ยงานศิลป์อันนั้นน่ะมันจะกลายเป็น Public นะครับผมก็คือว่าใครก็ได้สามารถใช้งานศิลปะชิ้นนั้นได้โดยไม่ผิดกฎนะฮะไอตัวของมิกกี้ขาวดำตัวนั้นตัวเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับมิกกี้ที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมาเป็นเวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นภาพสีนู่นนี่นั่นนะฮะก็คือว่าแค่ไอตัวนั้นเนี่ยกลายเป็น Public License ก็คือว่าใครก็สามารถใช้มิกกี้เมาส์เวอร์ชันนั้นได้นะครับผมพอมาเป็นงาน งานศิลปะเนี่ย ก็จะใช้กฎนี้เหมือนกันนะครับเอ่อพอพองาน art ออกมาเนี่ยคนออกแบบงาน art นั้นก็จะเป็นเจ้าของโดยอัตโนมัติไม่จำเป็นที่จะต้องไปจดลิขสิทธิ์นะครับเหมือนแบบ แบบว่าเออคนเอ่อพวกแบบอะไรนะ ของ Xbox อย่างเงี้ยเขาก็จะมีการออกแบบเอ่อพวกเครื่องใช่ไหม เครื่องคอนโซลแล้วก็พวก layout ของตัวเอ่อ controller ที่ใช้กับเครื่อง Xbox อย่างเงี้ยเวลาเขาออกแบบออกมาเนี่ยเขาก็ต้องไป ไปจด ลิขสิทธิ์นะครับผมเป็นเจ้าของของผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นเพื่อกันการ เอ่อ copy นะครับการการเอ่อลอกลอกเลียนแบบนะครับผมเอ่อถ้าเกิดส่วนส่วนใหญ่เนี่ยพวกที่เป็นฮาร์ดแวร์ มักจะต้องไป จดลิขสิทธิ์เอาไว้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะฮาร์ดแวร์อย่างเดียวนะฮะ อย่างอย่างซอฟต์แวร์บางอย่างเนี่ย หรือว่าเทคนิคการเล่นบางอย่าง ก็ก็สามารถจดลิขสิทธิ์ได้ นะครับ เอ่อถ้าเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์เคสเร็วๆนี้ก็ของตัวโปเกมอนกันนะครับกับ Palworld ที่ ที่ฟ้องร้องเรื่องเอ่อการอะไรนะของโปเกมอนเขาจะฟ้องเรื่อง การโยนลูกบอล ไปจับโปเกมอนนะฮะว่า ว่าตัว Palworld เนี่ยถูกเอ่อ เอ่อคัดลอก การทำแอนิเมชันการปาลูกบอลอะไรพวกนี้ออกไปเพื่อจับ สัตว์ประหลาดพวกนี้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นการเป็นการจดลิขสิทธิ์ ในเชิงซอฟต์แวร์ในเชิง mechanic ในในการที่จะให้เอ่อระบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งออกมานะฮะในในความหมายอันนี้ เอ่ออันนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นลักษณะที่เป็นการปาลูกบอลออกไปจับสัตว์ประหลาด นะฮะ ซึ่งซึ่งตัว Palworld เองเนี่ยเขาก็ไปปรับเปลี่ยนออกมาเป็นอีก เป็นอีกเวอร์ชันใหม่เพื่อที่จะไม่ให้เหมือนกับตัวโปเอ่อตัวโปเกมอน นะครับ อันนี้ก็ถือก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับว่าว่าการการจดลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเฉพาะที่เป็น สิ่งของที่หยิบจับได้อย่างเดียวนะฮะก็สามารถใช้กับพวกที่เป็นซอฟต์แวร์หรือเทคนิคพวกนี้ได้นะครับทีนี้เนี่ยถ้าถ้าเราเรามาดูทางด้านตัว OC กันบ้างนะฮะที่ถ้าเกิดคนอยู่ในวงการ art เนี่ยไม่ ไม่ว่าจะอยู่ใน community อย่างอันเนี้ยก็เป็น community furry ใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็น community ของอย่างงาน cos ส่วนใหญ่จะเป็น จะเป็น IP ฮะเอาเป็นว่าเราเราบีบ scope เข้ามาหน่อยดีกว่านะครับเรา เรามาคุยเฉพาะที่เป็นเอ่อของ ของในวงการ fur ของของของเราเนี่ยตัวของผมเนี่ยตัวตัวจิ้งจอกตัวนี้เนี่ยถ้าถ้าเกิด มีเราออกแบบออกมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจ้างวาดหรือว่าออกแบบเองนะครับผมเมื่อออกแบบมาเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ ของเรา นะครับผมและเมื่อมีคนเอา ลักษณะเนี้ย ไป ไปทำการคัดลอกนะครับผมออกมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มีที่มีความคล้ายคลึงกันน่ะ ก็ถือว่าเป็นการ เอ่อ ละเมิดลิขสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะครับ แต่จริงๆเรื่องการฟ้องร้องเรื่อง เรื่อง เรื่องลิขสิทธิ์ภาพ ภาพวาดอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบยุบยับยุกยุกยิก มัน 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 มันวุ่นวายมาก เพราะ เพราะว่าเวลาที่เขา proof กันอ่ะ เขา proof นั้นถึงขนาดแบบเป็นพิกเซลอ่ะ ว่าแบบ เฮ้ย ตัวละครคุณสูง หนึ่งพัน พิกเซล เอ่อ มีรอยหยักตรงนี้ แต่ของผมมันไม่มีรอยหยักนะ เอ่อ ความสูงมันแค่ เก้าร้อย พิกเซล อะไรเงี้ย เออ มันเป็น เป็น เป็น เป็นทาง เป็นการต่อสู้บนชั้นศาลที่แบบว่าเคสมันยุบยับมาก นะครับผม วงการ fur ส่วนใหญ่เนี่ย จะใช้คำว่า OC มากกว่า IP นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะตัว furry อ่ะ มันจะถูกออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ของใครของมัน ถ้าเทียบกับ IP เนี่ย มันก็คือถ้า ถ้า ถ้าในวงการการ์ตูน วงการแอนิเมชันเนี่ย มันก็จะพวกอะไร พวก One Piece พวก เอ่อ พวกยายบะ ใช่ไหม ไอ้คาสิโนะยายบะ หรืออะไรพวกนี้ที่ ที่แบบว่าการออกแบบมาและมีเจ้าของอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่า เอ่อ พวกแฟนคลับเนี่ย พวก เอ่อ คอมมูแฟนคลับพวกเนี้ย นำ นำตัวละครพวกนั้นมาเนี่ย มา มาวาดนะครับผม มาคอสเพลย์อะไรพวกเนี้ย เขาก็จะไม่ เขาก็จะไม่ ไม่ได้เรียกพวกนั้นว่าเป็น OC นะครับ เพราะ เพราะว่ามันมีเจ้าของอยู่แล้ว เราแค่นำมาใช้นะครับผม มันก็เลย ก็เลยจะเรียกว่าเป็น IP IP ของใคร IP ของ ของ เอ่อ ค่ายจัมป์นะฮะ เอ่อ IP ของค่าย เอ่อ โตเกียวปะ เออ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วไม่ได้ดูการ์ตูนมาพักใหญ่แล้วมันมีแบบหลายค่ายมากเลย ถ้าเกิดเรา เรา เราอยู่ในวงการพวกคอสเพลย์แอนิเมชันการ์ตูนอะไร อะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ ที่แบบว่าเราต้องระวังในการใช้งานของ ของ IP ของค่ายนั้นๆนะครับ ว่าหลักๆเนี่ยก็คือว่าห้าม ห้ามนำตัวละครมาใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับผม ห้ามใช้ใน ในเชิงพาณิชย์หมายความว่าเราวาดตัวลูฟี่ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งลูฟี่เนี่ยมันก็จะมีเจ้า เจ้าของ IP ก็คือเป็นโชเนนจัมป์ใช่ไหม แล้วทำออกมาแล้วเราก็ขายนะครับผม อันเนี้ยก็ถือว่าทำออกมาเป็นเชิงพาณิชย์นะครับผม ซึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เอ่อ ทางกฎหมายเนี่ยเขา เขาห้ามนำมา ทำมาซื้อขายกัน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เอ่อ ทาง ทางค่ายการ์ตูน ค่ายภาพยนตร์อะไรพวกนี้เขาก็จะหลับตาข้างหนึ่งนะครับผม ก็ถือ ถือ ถือว่าแบบ เออ เป็น เป็นการ เอ่อ ช่วยสนับสนุนทางอ้อม พวกการ์ตูนอะไรของเขาเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยทาง ทางบริษัทเองเนี่ยไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยนะครับผม แต่เขาก็ เออ ปิด ปิด ปิดตาข้างหนึ่งนะครับผม อย่าง อย่างตอนนั้นนู้นที่มันมีข่าวเรื่องอะไรนะ ไอ้กระทงริลัคคุมะที่มันเป็นแป้ง แป้งกระทงแป้งนั่นน่ะ เออ คือจริงๆเนี่ยไอ้ ไอ้เจ้าของไอ้ริลัคคุมะเนี่ยเขาก็รู้แหละ แต่เขาก็ปิดตาข้างหนึ่งให้นะครับผม เพราะว่าการที่เราจะฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์ IP ตัวนี้เนี่ยมันมันมันค่อนข้างยุบยับมากนะฮะ ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์มันมันก็ช่วยประชาสัมพันธ์ นะฮะ แต่ว่าเอาจริงๆเรื่อง engagement ประชาสัมพันธ์ ไม่ผมไม่รู้นะ ว่ามันมี research พวกนี้ออกมาหรือเปล่าว่าแบบการที่เอ่อแฟนดอม ของในแต่ละเรื่องเนี่ยทำสินค้า fan-made ออกมาแล้วขายเนี่ยช่วย มีผลกระทบเชิงบวกหรือเชิงลบกับผลประกอบการ ของเอ่อ การ์ตูนเรื่องนั้นๆ ผมผมผมยังไม่เคย search เรื่องนี้มานะว่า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 มันมี research มีวิทมีวิทยานิพนธ์ประมาณนี้ออกมาหรือเปล่านะฮะ OC ออกแบบคล้ายๆกันไม่ค่อยมีปัญหา แต่ ไม่ใช่เหมือนเป๊ะใช่เอามัน OC ส่วนใหญ่มันจะเหมือนแบบมันจะมี base ของมันอยู่ <laughs> ใช่ไหมมันมันจะมี base แต่ว่าเออเนี่ยผมอยากได้ตัวละครคล้ายๆอย่างนั้นน่ะใส่ลายนู่นนี่นั่นอะไร อะไรเข้าไปเพราะเพราะว่า สุดท้ายมันเหมือนแบบ มันมี มันเป็นเค้าโครงขึ้นมา ขึ้นมาจาก ต้นแบบแล้วแล้วแล้วในในวงการ furry นี่แบบ โครงมันมีอยู่อยู่ไม่กี่แบบอะโครงที่เป็นทูนี่โครงที่เป็น เคโม โครงที่เป็นเป็นอะไรเป็นโปรโตเจนยิ่งยิ่งโปรโตเจนเนี่ยเนี่ยแม่งแม่งแทบจะเหมือนกันเลย มันแค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆแต่ตรงโครงหัวเนี่ยนี่คือคือคือแบบ แบบเดียวกัน นะครับ มันจะมี เคสที่ ไม่นานมานี้ครับที่มัน มันเหมือนเป็นดราม่าป่ะดราม่าเรื่องการการออกแบบของปืนในวาโลครับแล้วนำมาขายใน ใน FiveM เออไออันนี้ก็แบบว่าดูยังไงก็เหมือนจงใจลอกและแถมพอสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ ไอ ไอเจ้าไอเขาเรียกว่าอะไรนะ คนคนรับออกแบบ art อะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรรับออกแบบ item อันนั้นเนี่ยก็ ก็ออกออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวต้นแบบเนี่ยก็คือตัวปืนของ Valo Valorant นั่นแหละก็คือแบบอ่ะก็สรุปสุดท้ายคือมึงก็ลอกเขามาใช่ไหมแล้วมึงก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆใช่ไหม เออ แล้วแถมแล้วแถมในคอมเมนต์นั้นน่ะบอกด้วยว่าแบบพยายามให้เหมือนที่สุด คือแบบอ๋อ เออ ถ้าเกิดอย่างนั้นมันก็คือการลอกนั่นแหละนะฮะ สามารถจริงๆจริงๆสามารถไปดูเอ่อไปดูไปฟัง detail ใน ใน YouTube ของ Bangkok eSport มั้งเขาเขาทำสรุปเรื่องนี้ไว้อยู่ครับ <laughs> สำเนาถูกต้อง เออสามารถสสามารถไปดูกันได้นะครับ อันนี้อันนี้คือแบบย่อย แบบ กระชับเร่งรัดมานะฮะถ้าเกิดอยากฟังต้นต้นสายปลายเหตุอะไรเป็นยังไงก็สามารถไปดูไปไปหาไปดูไปชมกันได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรนะฮะพอพอดีก็ไปดู ไปดูผ่านๆมาเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องดราม่าเรื่องนี้นะฮะแล้วก็นำมาเล่ากันต่อนะครับ ไอ พี อ่ะนักมักจะถูกใช้ใน วงการการ์ตูนหรือแอนิเมชันที่มีเจ้าของค่ายดูแลอยู่นะฮะ ส่วน OC เนี่ยก็คือว่าเป็น เป็น character ที่ถูกเอ่อสร้าง ออกแบบมานะครับผมโดยไม่ได้อยู่ในค่ายไหนเป็นหลักนะฮะ แต่ก็มีเจ้าของอยู่นะครับ คือความหมายโดยสังเขประหว่าง ไอ พี กับ OC นะฮะความเหมือนในความแตกต่างนะฮะมันมันก็คือทั้งสองตัว ก็คือเป็น art เหมือนกัน นะฮะเพียงแค่อันนึงเป็นเป็นบริษัทอันนึงเป็น เป็นบุคคลทั่วไป <laughs> อะไรประมาณนี้ครับตัวละครในเรื่องในเรื่องการ์ตูนหรือว่าแอนิเมชันเนี่ยอันไหนเรียกว่า furry อันไหนไม่ใช่ furry ใช่ไหมครับเอาเอาโดยความหมายไหมถ้าเอาโดยความหมายเนี่ยคือตัวละครที่ ที่มีลักษณะที่เป็นแองเอ่อ anthro อ่ะก็คือว่า เป็นสัตว์ที่ยืนสองขาคล้ายๆมนุษย์อ่ะอันนั้นน่ะก็คือ ก็คือ furry นะครับผมก็คือคือไอไอ ผมจำชื่อเต็มมันไม่ได้อะแต่เขาเรียกกันสั้นๆว่า anthro นะครับผม anthro หรือ furry เนี่ยก็คือสัตว์ที่ยืนสองขาคล้ายมนุษย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวละครไหนบ้าง ที่นับว่าเป็น furry นะครับ ก็ ค่อนข้างเยอะเนาะการ์ตูนหลังๆนี่ก็ มีออกมาเรื่อยๆทั้งตัว Beastars ตัว Zootopia เอ่อ ตัวแต่ทีนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่า ดิสนีย์ตัวละครดิสเอ่อตัวละคร original ของดิสนีย์เนี่ยที่เป็นตัวมิกกี้กูฟี่มินนี่ อะไรพวกนี้เนี่ย ไม่ไม่นับว่าเป็น furry นะครับแล้วก็ดิสนีย์เกลียด furry ด้วย <laughs> นะครับผมนะฮะแต่ซูโทเปียทั้งเรื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็น furry ทั้งหมดนะครับ โดยความหมายนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยเอ่ออันนี้เนี่ยคือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าตัวละครไหนเนี่ยเป็น furry หรือไม่เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของ ตัวละครที่ออกแบบนะครับว่าว่าเขาออกแบบตัวนี้เนี่ยออกมาเนี่ย เรียกว่า furry หรือเปล่า หรือว่าเขาแค่เรียกว่าไอ้จิ้งจอกสองขา กวางสองขาอะไรเงี้ยนะฮะ คือถ้าเกิดคนออกแบบออกมาเนี่ยไม่ได้ระบุว่าเป็น furry ก็คือตัวละครนั้นไม่ใช่ furry มันแค่เขาออกแบบมาให้มันยืนสองขาแค่นั้นแหละ อันนี้คือ คือในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ มันก็ซึ่งมันก็จะแยกกันระหว่างเราจะให้ความหมายมันโดย definition คำ คำ คำอธิบายของมัน หรือว่าเจ้าของลิขสิทธิ์อะ เจ้าของผู้ออกแบบเนี่ยเป็นคนระบุมาหรือเปล่าว่าไอเนี่ยฉันออกแบบมามันคือ anthro นะ มันคือ furry นะนะฮะ เพราะ เพราะว่าโดย โดยส่วนตัวเนี่ยจะ จะไม่ได้เป็นคนแบบยัดเยียด ยัดเยียดความเป็น furry หรือว่าความเป็น non furry ฮะ ให้กับสิ่ง สิ่งไหนสิ่งหนึ่ง หรือว่าคน คนไหนคนหนึ่งนะฮะ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคนคนนั้นเขาบอกว่า เอ้ย ผมไม่ได้เป็น furry ผมแค่แต่งตัว ผมแค่ชอบ Nick Wilde ผมแค่ชอบ Judy Hopps อย่างเงี้ย เออ ผมแค่แต่งออกมา แต่ผมไม่ได้เป็น furry นะ ก็ ก็ ก็คุณ เออ โอเค คุณไม่ได้เป็น furry จบ เจ้าตัวเขาจะอธิบายตัวเองว่ายังไง <laughs> นะครับ เหมือนมีเรื่องไอ้ Winnie the Pooh อ่ะ Winnie the Pooh ไอ้ตัว ทิกเกอร์อ่ะ ทิกเกอร์ ไอ้ตัวเสืออ่ะ มันก็เคย เคยมีคนไปสัมภาษณ์เลยนะ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์คนออกแบบทิกเกอร์เปล่าวะ หรือว่าใครวะ จำไม่ได้แบบนานมาก นานมากแล้วที่เขาถาม ที่เขาถามว่าทิกเกอร์อ่ะเป็นเสือใช่ไหม แล้วไอ้คนออกแบบ คน เรียกว่าคน คนที่มาสัมภาษณ์ในงานนั้นดีกว่าแขกอ่ะ คน คนที่มา ที่มาเป็นแขกรายการนั้นน่ะ น่าจะเป็นคนออกแบบนะมั้ง เออ เขาบอกว่า อ๋อ ทิกเกอร์อะ ทิกเกอร์ไม่ใช่เสือ หลังจากนั้นมาเนี่ย เออ ก็เลย Tigger is Tigger Tigger is not tiger นะครับ ทิกเกอร์ไม่ใช่เสือนะฮะ เออ ใช่ คิตตี้ คิตตี้ไม่ใช่แมว ใช่ใช่ใช่ เออ ไอ้นี้นี่แหละ